สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ f อทุกท่านจ้าเมื่อกี้ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยนะคะวันจันทร์ที่5ตุลาหกสาค่ะเอาเบิ่งกันข่างัวงัวราคาโมนี้เป็นแน่ดแต่หักคือเป็นโลงๆบ่ค่อยหลายปันได้โลงๆไม่เต็มหรือว่าคือลดเบอร์ล้วะเ,เ,เ,เอาคือลดเบอร์ล้ว พอเอางัวมาบ่ใส่งวัวคะแม่กับลูกแปดหมื่นห้าอันที่นอนอยู่บ่ะคะแปดหมื่นห้าแม่กับลูกไงตัวน,นี้ดิตัวน,นี้แปดหมื่นห้า ลูกตัวผู้ลูกนอนนะได้จากเดือนแล้วลูกลูกได้จากเดือนละสามเดือนมเดือนอามาจะโคมเอเอามาสตัวสตอนนี้เท่าไรตัวนี้สามสิบเอ็ตันี้สาสิบเอ็ดระสัง านนอ,อาเได้ลูกหรอทองติงแล้วิถ้าสนใจทั้งมาได้ที่เบอร์ใดพอ่อศูนย์แปดห้าเจ็ดห้าสี่เก้าศูนย์เก้าหนึ่นงอันนี้ของพอกิ่งค่ะอันนี้อันนี้คือท้องเก่แล้วซ้ำพว่า ทอ้ทองแก่แล้วตอนนี้เมื่อกี้นี่สาวเวิวันนี้รุนนี้สาวเก่าเกะท่านอันนี้คือตัวเทือกนทรตัวผู้อันนี้สาวเก้าข้องอจะประมาณนี้แหละสามสิบขึ้นไปยี่สิบเก้าสามสิบ แดงแดงนี่ของไผ่นะแดงแดงอันนี้แม่ลูกแปดสิบหกแปดสิบหกกบลูกต <so ัวขนาหนามากเลยเพราะแปดสิบหก พ่อมีท้องบะแน่ยลูกร้องม um? ีมีท้องก็มีสเดือนแล้วสองเดือนแล้วท้องสองเดือนแล้วภา่านเาเีแปดหมื่นหกกับประมาณนี้นะคะ เราไ่ำแล้วบอได้ยังเดี๋ยวมันไต่แปดหมื่นหตอนนั้น พอมีบอโทรบ่ามีบอโทรบ่ศูครับศูนย์แปดสองห้าสี่หกสามหา่หกสามเจ็ดห้าหกเจ็ดห้าหกมาเอามือใดก็ได้เอามดเดก็ได้บอกเกินสงมือไม่ให้เกินสองมือสันพราเออเอลดนก็ได้หรอกขายื้นนี้ก็ได้ทั้งดีนะใจจะขายมือแล้วใจจะขายืันนี้ละจริน ก็ไังเปลี่ยนกันื้อันนตัวี้ไใส่ก็ไดอันนี้ขายแล้วนี่ยื่นใบให้กันละตโตเมื่อกี้นี่พร,โราโคมนะเมาไว้ด้วยสะพระรไปแล้วไปแล้วซื้อแล้วลอัอนนี้ขายและบอค่ะนี่ขายแล้วบอ หม้อะไรมีสองตคนนี้ปะคุณนปะตอนนี้ัตสองตัน ซาตัวละซาสองอันนี้ก็ซาสองอันนี้ก็ซาสองตัวน,นั้นเด็กนี้สี่หมื่นามร่นี้สี่หมืสามนี่ค่ะสี่หมืามค่ะรนี้สี่หมืาม รุ่นนี้สี่หมื่นสามอันนี้ของดวงดารางวงงามสัพพลา đen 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 ก็มือนี่บางงัวบางบางบาหลายมือบางบางราคาแพงซื้อไว้แล้วกพะพอได้อมาก็มีเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เสี่ยงเนาะถ้าเจอกันที่ตลาดกับเมืองกันเดี๋ยวมันติดเชื้อ ตอรองกันจ้ะอันนี้มีแต่ขายนั่นนี้นะคะขายเยะะต่อรองกันอีย<อ>ู่ลัอกงน้อยปีที่ัอกตัวไพนออดปลาแล้วเ็ยังขายได้เลยเจ้าจะเอามะเีแล้วาด สองตัวน่เจ้าบอห้องใครไแสนสองหมื่นแสนสองหมื่นแสนสองหมื่นนะคะ นั่นรยุคขามไปเลยบ่ราไปเลยบออไปเลยค่ะบงวงามจ้าปีปะปีสี่เดือนคูตปีสเดือนทั้งสอง่บอกค่ะแสนเรก็พะแสนสองหมื่นบแสนสองหมื่นแสนสองหตัวนี้อันนี้งัวแม่สาวเพคะงัวแม่สาวนะคะสนใจ ติดต่อมาได้ที่พ่อน้อยนะคะเต่างอยนะคะ0985038742ค่ะต่อรองกันได้คุยกันได้ที่พ่อน้อยเต่างอยแม่สาวทั้งสองค่ะขายหมดแล้ว ขายหมดหรือยังอันนี้รุ่นรุ่นรุ่นกลางจากใหญ่แล้วก็รุ่นกลางรุ่นกลางกลางโอ้ตัวนี้คือดื้อใช่หาแม่บอกใส่แม่ ขายบ่ลอะไรโยังกราบยังลายได้หมดนี่โอมาโเนี่ยมาโรหนึงมาโรเนอโหเราเป็นสันเลยมาโรน้่ยตอบ่นามาลายตัวมันสันยังได้ขายจากตัวละอันนี้ก็แม่บอกคะค่นแม่โอ้แม่ลูกแม่ลูกไงเขาได้ห้อง แม่ลูกเดอสี่สิบเจ็ดสี่สิบเจ็ดลูกแดงแม่ลูกดำนี่สามเจ็ดใส่แม่แม่ลูกดำตัวนี้บ่าโอ้แม่ลูกดำแดงกับแดงโอ้แดงนี่แดงกับแดงดำกับดำอ่ะสันลูกนะเดีแดงกับแดงเออโหรู้คนเดี๋ยวแดงสี่สิบเจ็ด อันนี้3ามท้ายเจ็ดสันคนะอันนี้3ามสิบเี่สิบเจ็ดอันนี้4ี่็ตัวใดตัวใดอีกคะะตัวใดอีกพะดีคู่นั้นบักเทิบนั้นบักเทิบ่าพอดีคู่นั้นสี่ห่นแป 48, สี่มืบเครื่องนี้อันนี้สามสิบเอ็ดห้าร้อยสามสิบเอ็ดห้าร้อยอันนี้สามสิบเอ็ดห้าร้ 3, 1, อยสองตัวนี้คะ่ะสิบสองตัวสองัวเ อะไรวะครัอันนี้สตัวอันนี้สีครับสี่สสนใจทางมาได้ที่ที่เบอร์0 8นย6 6ปดส2 0982สักนดงศเักน้องบนองบแดงนะคะยังเตูหแล้วก็6 7อันนี้5ตัว2โคม สิบสองตัวเหลืออยู่เจ็ดตัวทักมาได้นะคะที่เบอร์ในหอยสักค่ะน้อง่าแดงค่ะทางโคมทางัตผูด้ด้แบบใดมีให้ให้ชมให้เบิร์ไปกับแม่ แม่กับลูกไปน้ำกันงวัวมือนนีบางนะคะบ่ลายนะคะบ่ลายไม่หลายไม่เยอะ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không Ôi, anh em bỏ lỡ đi, video hấp dẫn nè. เอามาสองสามกแล้วแม่รู้จะได้พกมืนห่าใช่แม่รู้ใช่รู้รู้6กมืนหาไม่เกตอันนี้รู้เดรู้หกมืนห้าคุณดานรู้ขีดอ้ขนาด ูได <c oughs> <c oughs> <c oughs> oh, so ้รู้โอ้เอามามามาขกองแล้วขากองแล้วหกหมื่นห้าสองตัวนี่สิูคิดเยอะเลูกิดเอเีหกหมื่นห้า หกหมื้าต่อรองได้หกหื่นก็ได้เออลูกเถิกได้ลูกเถิกเออสนใจทางมาได้ที่เบอร์บอกไว้เนาะศูนย์ศูนย์เก้าอห้หนึ่งเก้าเจ็ดหนอันนี้คือเบอร์ที่ดอนทอยนะคะนี่งวนนี้ที่ดอนทอยค่ะเดลูกโอ้พอดีด้องแล้วบ่อใช่ ตัวขาวนี่เสิต an an ัวเดียวบอท้องบอประกันท้องอันนี้ห้าหมื่นห้าหมื่นนี่ขาวขาวนี่ห้าหมื่นท้องท้องสักเดือนแล้ว หกเดือนละอันนี้ท้องหกเดือนซาโลเลส้มซาโลเลนะท้องอันนี้ก็ทักมาได้ที่เบอร์ที่บอกไปนะคะเจ้าเดียวกันค่ะตัวนี้เด็สองหมื่นสี่ตัวนี้สองหมื่นสี่สองหมื่นสี่ ตัวนี้สองหมื่นสี่กรเจ้าเดียวกันค่ะกับตัวโคแม่ลูกนะแล้วก็สีขาวแล้วก็ตัวแดง ของปรอยูทธถ่ายอาบรรยากาศเจ้าของไปหาหลอกบังวัวบังควายบ่ ทองพาเจ้าของอยู่แล้วตัวใดนี่ของน้าหอยตอมหรอตอนนี้บ่ตอนนี้ห้องขวาย40,900 โบ๊ทป่แม่นางพาน้ำนมหนูคู่สีม่นเก้าอันนี้ห้าสิบห้าแม่ลูกบ่ยแม่กับลูก อันนี้ห้าหมื่นเ้าห้าหมื่นเก้แม่กับลูกองนเ้ม่กนี้ ตัวนี้ตัวนี้เไรกสี่สบสอตัวนี้สี่สิบสองอันนี้คองนะหอยออนหอยต้อมนะคะนี่ต้อมไฟสิ่งเท่านะสนใจก็ทักมาได้ที่ศูนย์แปสี่เจเจ สี่สนะคะนี่นี่หอยแบงนะคะโอ้ที่นี่หอยต้มนะคะเ้าซือคิดซื้อถือแล้วแอดมินกันอันนี้เลยคะสองตัวตัวละสามสิบเจ็ดสามสิ็ดสามสิบเจ็ดสามสิบเจดนี่ก็สามสิบเจ็ด โอ้ยเยอบเยอบขี้งัวแล้ว <laughs> อันนี้ของในห้อยตอมนะคะต้อมคอยสิ่งเลยคะสนใจทักมาได้คะ่ะที่ ที่เบอร์08นย9 7 4494นะคะสี่สิบสี่สิบสามอันนี้ก็ของน้อยต้อมไฟซิ่งคือกันนะคะนี้ สี่สิบสามีปเลี้ยงจอยสนใจทักมาได้ที่เบอร์ศูนย์แปดสี่เจ็ดเก้าเจ็ดสี่สี่เก้าสี่นะคะของในหอยต้มค่ะต้อมวอยซิ่งค่ะโอ้มีงวงงามได้ในหอยใส่มือนี่ฮะสูงแท้เพียงค้างเลยต๊ คะคะลูกผ e ูท <eling> ้องคะเมเก้าหมื 2> 2่นห้าเมาสองเมลูง <lonely> นี already. ่มาแล้วมาแล้วบอกคะ พฤกสาพาครับใบประชาม,มานแล้วมานแล้วย่างดีอันนี้ครับเจอแล้เฮ้ยมีใบประชมย่างดีชมแล้วประชมแล้วเออเมืเ่อเดือนอะไรห้าเดือนกว่าเลยแล้วห้าเดือนกว่าแล้วพฤกสาพาพฤกสะพาสิสิบแปดพฤกสาพา 1ิบแปุกภาสิบแปอคอวันนี้เดือนอะไรนเียนี้มันก็น่าจะดกาสิบแปดทภาผสมเนาะเรียนขึ้นเนาะโหโหูอมเปดตัเทากขาชั้นโอ้ยเพียงอันเพียงคอในหอยใส่เลยคนะเพียงคอแล้วกายแล้วกายคอแล้ว้อหูเลยสิ ซักค,มา,กคาม,มาที่เบอร์ศูนย์สามศูนย์หกามหกสองหนึ 2> 2่งแปดเจ็ดหนึ่งศูนย์ค่ะชาเาดดบิร์ด,ด้ชาเบิบบบรได้ค่ะบทันบทันเนาะช้าแล้วบทันได้โบทันโอ้ยแม่กับลูกด้ท้องอีก ช้าอดหมดนะคะซื้อสองได้สามซื้อสได้สามเก้าหมื่นห้าต่อรองได้เก้าหมื่นห้าต่อรองได้อโอ้ยจนจะเพียงอันเพียงกันกับอันกับแม่เพ,แมแเพียงแม่แล้วผนรู้เก้าหมื่น เก้าหมื่นห้ามีใบผสมเรียบร้อยทองมานพรนี่ซื้อสองได้สามนะคะซื้อสองได้สามค่ะหูนะแืนอม่ะมไ้นเพราะว่านมันเสียน วิวัตวิวัตนะเราไปไกลมันโอ๊ยเป็ไก่มาขี้ร่างเขาเพิ่งช้ไอนหนค่ะขี่ใเดียค่ะขร่างงัเขาเพิ่งช้ด้นขี้เลยค่ะยวมันโตไปมือหันป่า <laughs> มือหลงควยเหรอมือหนตี้อั่งย้อนเป็นมวยโยกเกียอบาโยมบุลงท่ามันก็เกียค่ะ คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะถ้าสนใจก็ทักมาได้นะคะที่เบอร์น้าหอยชัยนะคะติดตามคลิปต่อไปได้จ้าเจอกันใหม่นะคะวันจันทร์หน้านะคะ่ะที่ยนทอยนะคะขอพระคุณมากนะคะสวัสดีจ้า